โอเคครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากอ่าการทำโซโลของคลิปแรก ซึ่งคลิปนี้ผมอยากเล่นโซโลอีกรอบนึง คงไม่ว่าอะไรกันเนาะ ฮิฮิอ่ะ โอเค คลิปนี้เรามาต่อจากเอ่อคลิปที่แล้วนะครับ ในการเล่นตัวละครโซโลนะ สายวิ่งสีขาวนะครับ ก็พัฒนาจากคลิปก่อนนิดนึง <laughs> ก็พัฒนาจากเอ่ออ่าเหรียญเหรียญก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ก็เพิ่มมา แล้วก็อัพ skill เพิ่มมานิดหน่อยนะ อันนี้ยังไม่ตันเลยนะครับ เพราะนี่หาไม่ได้นะ <laughs> รอรอเพราะว่ามันแลกไม่ได้แล้วนะ เราหาแลกไม่ได้แล้ว โอเคนะครับ แล้วก็เพิ่ม sup ขึ้นมานิดหน่อยนะ เป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะ หนึ่งร้อยสองจุดสามนะ แล้วก็ประมาณนี้เลย มีหลายแท็กมาก เพราะว่า <laughs> ยัดๆเข้าไปเนาะเออนะครับ ยัดให้มันไปก็ให้มันมี damage นะ แต่เราไม่ได้ใส่ เอ่อ ไม่ได้ใส่ที่แบบว่าเป็นเหรียญ defense เนี่ย ส่วนตัวเราคิดว่า อะไรนะ คิดว่าอัตราครีมันจะแรง มันจะดี แต่สรุปมันไม่ได้ดีเลยทุกคน มันไม่ได้ดีเลย น่าจะเป็นเหรียญ เอ ที เค น่าจะดีกว่านะ ก็มาคิดได้ตอนนี้มันก็เสียอันนี้ไปหมดแล้วนะทุกคน อืม เราไม่มี object ที่จะไปอัพแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราขอเล่นเลยแล้วกันเนาะ เลยไปตัดจบกันดูในเกมครับ ไป โอเคครับ ได้มาอยู่ด่านอาลองปาร์คเนาะ อันนี้เป็น rank S บวกนะ ซึ่งไม่ขึ้น เอ เอส สักที เพราะว่ามันยากมากนะ น่าจะด้วย sup ของเรา แล้วก็ตัวละครของเราด้วยที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เพราะว่าขึ้นมา rank สูงๆเนี่ยมันเจอแต่ปีศาจจริงๆนะ มันเยอะมาก เล่นยาก เนี่ยเห็นไหม เรนเจอร์เมื่อกี้ก็ไม่ได้เวลเวลร้อย เล่นยากครับ โอเค เฮ้ย กดผิด กดผิด โอเคครับ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะทุกคน โอ้ย คือปาดไกล ปาดไกลมากอะโอ้ สองตัว สองตัว สวยเลย สวยเลย โอ้ แย่นะแชง แย่มาก โอเคเดี๋ยวขอไปยึดธงก่อนทุกคน โอ้แม่งแย่ว่ะ เอาใหม่ เมื่อกี้โดนตบเป็นขี้เลย โรเจอร์แรงเกิน เนี่ยจะแพ้อีกแล้วนะทุกคน ได้อยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปเนียนดึงธงของมันก่อนแป๊บนึง อันนี้ใช่ของมันใช่ไหม โอ้ตัดเลือดช่ำดี จะพยายามยื้อเพื่อนแล้วกันเนาะ ตีแรงมาก อะ ตีแล้วไม่ตาย ตัน ดึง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  อ่า โอเคครับมาเอาใหม่ ตอนนี้ได้อยู่นะสามธงสามธง อ่ะสองธงละ เล่นค่อนข้างที่จะยากมาก ไม่ดูใครเลยดึงธงก่อนแล้วกัน คือตอนเราต้องไปช่วยตัวหลังอะ เออ นี่ก่อนทุกคน สู้ยาก โอ้ ขอโทษนะ เดี๋ยวเราขอธงได้ไหม โอ้โห เละเป็นขี้เลยโคตรแรง <laughs> ทุกคน นี่แหละมันมาวนอยู่ดาวสองดาวนี่แหละ โอเคครับ ว่า ชนะเป็นไปได้ ตอนไม่อัดคลิปนี่ไม่ชนะเลยโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดู ตาที่สองกันฟิวโอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด่าน State Water เซเว่น เนาะ โอ้โห อี เอ็กซ์ สนั่น อี เอ็กซ์ สนั่น โอ้โห ดูเราดิ โอเคครับแต่สู้สุดใจนะเอาเท่าที่เราจะเล่นไหว นะครับ ตามเมื่อกี้ไม่ไหวว่ะ damage แม่งเวอร์เกินฝั่งนู้นอะ จะบ้าตุย โอ้โหแสนเจ็ด ขนมโค้กมาก กดยิ้มไปก่อน ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว สู้เขาไม่ได้หรอก damage เราไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเรารอฝั่งเขานิดนึง โอเค เขาไม่ได้นั่งมาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเขานั่งมาตรงกลาง เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปตรงกลางกันก่อนครับ เอ้า นั่งผิดลำเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาตรงนี้ก็ได้ อ่า ฟี่บุกกันอยู่ สู้ฟี่บุกได้ครับทุกคน ตามไปก่อนครับ โจ๊ะ สับ โป้ง ไม่ตาย โห เอสเน็ก เอสเน็กนี่คือ เล่นตามหลักตายตาย
なめられたもんだな。
เป็นตัวที่รับตรงนี้ได้ดีมากครับหลายๆตัวในเกมนี้นะ เดี๋ยวเรา โอ้ เอสเน็ก
なめられたもんだな。一刀流。
โรเจอร์ โอ้โห
俺に任せろ。
เล่นยากอะทุกคน ผมเล่นยากมากเลยตอนนี้ โอ้โห เนี่ย คือไม่ต้องทำอะไรเลยอะ เกิน โอ้โห ตัวห้าศูนย์ป่ะนี่ ไม่ไหวอะทุกคนตอนนี้ ตายหนึ่ง ได้ก่อนแพ้ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเล่นกันอีกตาเลยแล้วกันเนาะ ไป แถมแถมแถมทุกคน ไป อืม ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่าไหวไหม แต่เมื่อกี้ตายยากมาก เมื่อกี้ยากมากจริงๆ ขอโทษด้วยนะทุกคน เล่นไม่ไหวเลย เห็นไหมที่ผมตัวทีเดียวโป้กทีเดียวโป้กตายอ่ะ
足引っ張りやがったら
อืม น่าจะพอได้นะทุกคนตาเนี่ย มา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  กดยิ้มไปก่อน อ้าว กดร้องไห้ <laughs> โอเค ไป ลุย ถ้าแพ้ก็ตามนั้นแหละทุกคน เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเนาะ โอ้โห ช้ามาได้ไกลเลย แพ้โรเจอร์หนักมาก ไปไกลๆก่อน เอามันออกจากธงได้ก็ดีแล้ว ก่อนจะไฟเราขอไปทำธงให้ได้เปรียบก่อนทุกคน แป๊บนึงนะ เอ้า โรเจอร์ มันทำให้เกมได้ยากมาก
一刀流
ตายไหม คิดว่าไม่ตาย โป้ง ไม่ตาย โอเค มันมีเรื่องเหลือหนึ่ง เราตายแทนไหมเนี่ย อ่า เรียบร้อย โอเคมาครับทุกคน เริ่มต่อ เปิดอาการกระตุกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร อืม โอ้ขอขออภัยในความแหลกด้วยนะ โอ้โห ห้าศูนย์ ทีมเราเป็นอะไรอ่ะ แพ้อีกแล้ว โอเคครับทุกคน โอเคครับ ก็ ยับยุยี่มาก เพราะว่าเหมือนโซโลเล่นไม่ค่อยไหวแล้วนะทุกคน มันมีตัวที่เก่งกว่า เพราะว่า ด้วยความที่โซโลมันเข้ามาให้สุ่มอะเนาะ อืม โอเคครับ เราก็ทำเต็มที่แล้วเนาะ โอเคครับ แต่อะไรนี่ขอไปพักก่อน ไม่ไหวละ แพ้มาเยอะมาก ขอโทษทุกคนด้วยนะ ทำได้สุดความสามารถแค่นี้แหละ เพราะเราก็ไม่ได้เก่งอะไร บ๊ายบายครับทุกคน ไปพักผ่อนละ จุ๊บมั่ว